พระไตรปิฎกฉบับประชาชน ย่อความจากพระไตรปิฎกภาษาบาลี สี่สิบห้า เล่ม ผู้บรรยายอิงฟ้าจากช่องกอเลียสไมล์ พระไตรปิฎกฉบับประชาชน ย่อความจากภาษาบาลี สี่สิบห้า เล่ม เล่มที่แปด ชื่อปริวารเป็นวินัยปิฎก พระไตรปิฎกเล่มที่แปดนี้เป็นเล่มสุดท้ายของวินัยปิฎก และมีข้อความที่พึงนำมาย่อไว้เพียงเล็กน้อย เพราะข้อความในเล่มนี้เป็นการย้อนไปกล่าวถึงพระไตรปิฎกตั้งแต่เล่มหนึ่งถึงเล่มที่เจ็ดที่กล่าวมาแล้วนั่นเอง เป็นแต่การย้อนกล่าวในครั้งนี้ เท่ากับประมวลความสำคัญที่น่ารู้ต่างๆ มากล่าวไว้มีหัวข้อใหญ่ๆอยู่ ยี่สิบเอ็ด ข้อด้วยกันคือ หนึ่ง มหาวิภังค์โสรสมหาวาระ เป็นการย้อนกล่าวถึงศีลของภิกษุ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ ทีละข้ออันปรากฏในวินัยปิฎกเล่มที่หนึ่งและสอง ซึ่งมีชื่อว่ามหาวิภังค์ โดยตั้งประเด็นไว้สองส่วน ส่วนละแปดประเด็น รวมเป็นสิบหกประเด็น โสรสมหาวาระ ส่วนแรกกับส่วนหลัง ความจริงก็พ้องกันทั้งแปดประเด็น เป็นแต่ว่าส่วนแรกพิจารณาถึงการทำผิดโดยตรง ส่วนหลังพิจารณาถึงผลอันเนื่องมาจากเหตุ คือการทำความผิดหรือกล่าวตามศัพท์ที่ปรากฏ ก็คือส่วนหลังพิจารณาถึงปัจจัย คือการทำความผิดนั้นๆ เป็นปัจจัยหรือเป็นเหตุให้เกิดอะไรขึ้น ประเด็นแปดประเด็นซึ่งมีอยู่ในสองส่วนนั้นคือ หนึ่ง กัตถะปัญญัติวาระ ประเด็นที่ว่าบัญญัติไว้ ณ ที่ไหนหมายถึงสถานที่ ซึ่งทรงบัญญัติสิกขาบท รวมทั้งบุคคลผู้เป็นต้นเหตุให้บัญญัติสิกขาบท เรื่องราวที่เกิดขึ้น เป็นต้น สอง กตาปฏิวาระ ประเด็นที่ว่าเมื่อทำความผิดนั้นๆลงไปแล้ว จะต้องอาบัติอะไรบ้าง เช่นภิกษุลักทรัพย์ ในกรณีเช่นไรต้องอาบัติปาราชิก อาบัติถุลลัจจัย และอาบัติทุกกฎ สาม วิปัตติวาระ ประเด็นที่ว่าการทำความผิดนั้นๆ จะเป็นศีลวิบัติ ความพร่องทางศีลหรืออาจารวิบัติ ความบกพร่องทางความประพฤติ เป็นต้น สี่ สังฆหิตวาร ประเด็นที่ว่าการทำความผิดนั้นๆ สงเคราะห์หรือจัดเข้ากับกองอาบัติอะไร ห้า สมุฏฐานวาร ประเด็นที่ว่าการทำผิดนั้นเกิดขึ้นหรือมีสมมุติฐานทางกาย วาจา หรือใจ หก อธิกรณวาร ประเด็นที่ว่าการทำความผิดนั้นๆเป็นอธิกรณ์ประเภทไหน ในสี่ประเภท สอง สมถวาร ประเด็นที่ว่าการทำความผิดที่เป็นอธิกรณ์นั้นๆจะระงับด้วยวิธีระงับเจ็ดอย่าง ข้อไหนบ้าง แปด สมุจยวาร ประเด็นที่ว่าการทำความผิดนั้นๆเมื่อรวมกล่าวตั้งแต่ประเด็นที่หนึ่งถึงประเด็นที่เจ็ดจะได้ความอย่างไรบ้าง คือกล่าวซ้ำเจ็ดข้อแรกอีกครั้งหนึ่งในส่วนที่ สองอีกแปดประเด็น ก็ทำนองเดียวกัน เพียงแต่เปลี่ยนหลักการเล็กน้อยว่าเพราะปัจจัยแห่งการทำความผิดนั้นจะมีผลเป็นอย่างไร สอง ภิกขุนีวิภังค์โสฬสมหาละวาร เป็นการย้อนกล่าวถึงศีลข้อของนางภิกษุณี แต่ละข้ออันปรากฏในวินัยปิฎกเล่มที่สามซึ่งมีชื่อว่า ภิกขุนีวิภังค์โดยตั้งประเด็นไว้เป็นสองส่วน ส่วนละแปดประเด็น เช่นเดียวกับของภิกษุ สาม สมุฏฐานสีสสังเขป เป็นการรวบรวมสิกขาบททั้งหมดมากล่าวเฉพาะเรื่องสมมุติฐาน คือทางกาย วาจา หรือทางจิต โดยจัดเป็นหมวดหมู่ว่า พวกใดบ้าง เกิดจากสมุฏฐานหนึ่ง หรือสมุฏฐานสอง หรือสมุฏฐานสาม หรือสมุฏฐานผสมอื่นๆในสามข้อนั้น สี่ กติปุจฉาวาร เป็นการตั้งคำถามว่าเรื่องนั้นๆมีเท่าไหร่ เช่นอาบัติมีเท่าไหร่ แล้วตอบเป็นประเด็นไปเป็นต้น ห้า วีสติวาร แปลตามคำศัพท์ว่า ยี่สิบ วาระ ถอดความว่าตั้งประเด็นในการวินิจฉัยไว้ ยี่สิบ ประเด็น เป็นการตั้งคำถามแล้วตอบในเรื่องกับอาบัติ ที่เกิดแห่งอาบัติ อธิกรณ์ วิธีระงับอธิกรณ์เป็นต้น รวม ยี่สิบ ประเด็น หก ขันธกะปุจฉา เป็นคำถามคำตอบเกี่ยวกับขันธกะ คือหมวดต่างๆในพระไตรปิฎกเล่มสี่ ถึงเล่มเจ็ด คือทั้งมหาวรรคและจุลวรรค รวมทั้งสิ้น ยี่สิบสอง หมวด หรือ ยี่สิบสอง ขันธกะ ว่าในแต่ละหมวดนั้นๆ กล่าวถึงอาบัติไว้กี่ประเภท เจ็ด เอกุตติกะ เป็นการชี้แจงเรื่องเกี่ยวกับพระวินัยด้วยตัวเลข คือ หมวดหนึ่งมีอะไรบ้างที่เป็นข้อเดียว หมวดสองมีอะไรบ้างที่มีสองข้อ หมวดสามมีอะไรบ้างที่เป็นสามข้อ ดังนี้ไปเรื่อยจนหมวดหมวดสิบเอ็ดมีอะไรบ้างที่เป็นสิบเอ็ดข้อ เช่น อุโบสถสอง คือสิบสี่ค่ำกับสิบห้าค่ำ ปวารณาสองคือสิบสี่ค่ำกับสิบห้าค่ำเป็นต้น กรรมสองคืออปโลนกกรรม การบอกกล่าว ญัตติกรรม การเสนอญัตติ เหล่านี้เป็นต้น ก็อยู่ในหมวดสอง รองเท้าสิบเอ็ดชนิดที่เป็นของไม่ควรมีอะไรบ้าง บุคคลสิบเอ็ดประเภท ไม่ควรไหว้มีอะไรบ้าง เหล่านี้เป็นต้น ก็อยู่ในหมวดสิบเอ็ด แปด อุโปสถาธิปุจฉาวิสัชนา คำถามคำตอบเรื่องอุโบสถเป็นต้น เช่น ถามว่าอะไรเป็นเบื้องต้น เป็นท่ามกลาง เป็นที่สุดแห่งการทำอุโบสถ แล้วตอบว่าความสามัคคีเป็นเบื้องต้น การกระทำเป็นท่ามกลาง และการจบเป็นที่สุดแห่งการทำอุโบสถ ถามว่าอะไรเป็นเบื้องต้น เป็นท่ามกลาง เป็นที่สุดแห่งการบวช ตอบว่าบุคคลเป็นเบื้องต้น การเสนอญัตติ ขอทาบทามสงฆ์เป็นท่ามกลาง กรรมวาจา เป็นการสวดประกาศขอความตกลงใจ หรืออนุมัติสงฆ์เป็นที่สุด เก้า อัตถวเสปกรณ์ กล่าวถึงพระผู้มีพระภาค ทรงบัญญัติสิกขาบทเพื่อประโยชน์สิบประการคือ หนึ่ง เพื่อความดีงามแห่งสงฆ์ สอง เพื่อความผาสุกแห่งสงฆ์ สาม เพื่อข่มคนที่แก้ยาก วงเล็บหน้าด้าน สี่ เพื่ออยู่สบายของภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รัก ห้า เพื่อป้องกันอาสวะ วงเล็บกิเลสที่หมักหมมในจิต ปัจจุบัน หก เพื่อป้องกันอาสวะในอนาคต เจ็ด เพื่อความเลื่อมใสของคนที่ยังไม่เลื่อมใส แปด เพื่อความเลื่อมใสยิ่งขึ้นไปของผู้เลื่อมใสแล้ว เก้า เพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรม สิบ เพื่ออนุเคราะห์พระวินัย สิบ คาถาสังคณิกะ หมวดหรือชุมชงแห่งคาถาคือคำฉันท์ที่แสดงคำถามคำตอบ ของพระอาจารย์ผู้สังคายนาพระวินัยว่าสิกขาบทเท่าไหร่ที่ยกขึ้นสวด วงเล็บปาติโมกข์และพระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติไว้ในกี่นคร มีนครอะไรบ้าง และในนครไหนบัญญัติไว้กี่สิกขาบท วงเล็บคำประพันธ์นี้มีประโยชน์ช่วยความจำได้ดียิ่งขึ้น ทั้งส่วนของวินัยของภิกษุและภิกษุณี สิบเอ็ด อธิกรณเพศ ว่าด้วยประเภทแห่งอธิกรณ์ การรื้อฟื้นอธิกรณ์ มูลแห่งอธิกรณ์ อาบัติที่เนื่องในอธิกรณ์ทั้งสี่ประเภท วิธีระงับอธิกรณ์ ซึ่งเคยกล่าวมาแล้วทั้งสิ้น เป็นแต่นำมาจัดเป็นหมวดหมู่ขึ้นใหม่ สิบสอง อปรคาถา สังคณิกะ หมวดหรือชุมนุมคาถาหรือบทประพันธ์อื่นอีก เป็นการประพันธ์คำอธิบายเป็นคำฉัน เพื่อช่วยความจำเกี่ยวกับการโจทฟ้อง การถามให้ระลึกเป็นต้น รวมทั้งลักษณะที่จะนับว่าเป็นอารัชชี สิบสาม โจทนากัน ว่าด้วยวิธีโจทฟ้องจะทำอย่างไร ภิกษุผู้โจทผู้ถูกโจทและสงฆ์ จะควรทำอย่างไร สิบสี่ จุลสงคราม ว่าด้วยข้อปฏิบัติของภิกษุผู้ถูกฟ้องเท่ากับเป็นผู้เข้าสู่สงคราม ควรเจียมตนปฏิบัติตนอย่างไร ตลอดถึงการฟ้องการวินิจฉัย สิบห้า มหาสงคราม ว่าด้วยข้อปฏิบัติ หรือหน้าที่ที่ควรรู้อื่นอีกของภิกษุสงฆ์ผู้ถูกฟ้อง ซึ่งเท่ากับเป็นผู้เข้าสู่สงคราม มีรายละเอียดมากขึ้นกว่าที่กล่าวไว้แล้วในข้อ สิบสี่ สิบหก กฐินเพศ ประเภทแห่งกฐิน ใครกรานไม่ได้ ใครกรานได้ กฐินไม่เป็นอันกรานอย่างไร เป็นอันกรานอย่างไร รวมทั้งหัวข้อจำต่างๆ เกี่ยวกับกฐินวงเล็บ ความจริงกล่าวไว้แล้วในพระไตรปิฎกฉบับภาษาบาลีเล่มสี่ แต่นำมาตั้งเป็นหมวดเป็นหมู่ให้จำง่ายอีก สิบเจ็ด อุปาลีปัญจกะ ว่าด้วยคำกราบทูลถามพระอุบาลี พระดำรัสตอบพระผู้มีพระภาค ซึ่งเป็นข้อกำหนดห้าข้อตลอด รวมทั้งสิ้น สิบสี่ หมวด หรือสิบสี่วรรคคือหมวดหนึ่งว่าด้วยภิกษุที่ไม่ควรให้นิสัย คือไม่ควรรับไว้ในปกครอง หมวดที่สองว่าด้วยภิกษุที่ถูกลงโทษแล้ว ไม่ควรระงับการลงโทษ หมวดที่สามว่าด้วยภิกษุผู้ไม่ควรว่าคดีในสงฆ์ หมวดที่สี่ว่าด้วยการแสดงความเห็นแย้ง ทิกถาวิกรรม อย่างไรไม่เป็นธรรม อย่างไรเป็นธรรม หมวดที่ห้าว่าด้วยภิกษุผู้โจทฟ้องผู้อื่น หมวดที่หกว่าด้วยการประพฤติธุดงค์สิบสามข้อ ขัดเกลากิเลส มีการอยู่ในป่าเป็นต้น หมวดที่เจ็ดว่าด้วยการพูดปด หมวดที่แปดว่าด้วยการให้โอวาทแก่นางภิกษุณี หมวดที่เก้าว่าด้วยอุปาหิกา คือการมอบหมายให้แยกออกไปทำการแทนสงฆ์หรือการตั้งผู้แทนสงฆ์ไปวินิจฉัยเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ในเมื่อที่ประชุมใหญ่ไม่สามารถวินิจฉัยได้ เพราะมีเสียงอื้ออึงเป็นต้น เทียบด้วยการตั้งกรรมาธิการหรืออนุกรรมการ ภิกษุผู้ควรได้รับมอบหมายงานนี้ ควรประกอบด้วยคุณสมบัติห้าอย่างมีอะไรบ้าง หมวดที่สิบว่าด้วยการระงับอธิกรณ์ หมวดที่สิบเอ็ดว่าด้วยสงฆ์แตกกัน ตอนที่หนึ่ง หมวดที่สิบสองว่าด้วยสงฆ์แตกกัน ตอนที่สอง หมวดที่สิบสามว่าด้วยภิกษุผู้เป็นเจ้าถิ่นหรือประจำอยู่ในวัด หมวดที่สิบสี่ว่าด้วยการกรานกฐิน สิบแปด สมุตฐาน ว่าด้วยสมุตฐานแห่งอาบัติและการออกจากอาบัติ สิบเก้า ทุติยคาถาสังคณิกะ หมวดหรือชุมนุมคาถาหรือคำฉันที่สอง เป็นการประพันธ์หัวข้อและคำอธิบายเกี่ยวกับพระวินัย เพื่อจำง่ายอีกหลายประเด็น ยาวกว่าที่เคยมีมาแล้วในตอนต้น วงเล็บความจริงน่าจะเรียกว่าตอนสามเพราะข้างต้นมีสองตอนอยู่แล้ว ได้แก่หมายเลขสิบกับเลขสิบสอง แต่อาจจะถือว่าสองตอนแรกรวมเป็นหนึ่งตอนก็ได้ ยี่สิบ เสพโมจนะคาถา คาถาเหงื่อแตกคือคำประพันธ์ตั้งปัญหาวินัย ให้คิดชนิดยากๆ วงเล็บแบบกลเถนลอดเพน คือคิดไม่ออกจนอดข้าวกลางวัน รวม สี่สิบสาม ข้อ และมิได้เฉลยไว้ คำอธิบายมีอยู่ในอรรถกถา ยี่สิบเอ็ด ปัญจวรรคว่าด้วยเรื่องต่างๆรวมห้าหมู่ หรือห้าวรรคคือวรรคที่หนึ่งว่าด้วยกรรม คือการทำกรรมของสงฆ์ชนิดต่างๆวรรคที่สองว่าด้วยความมุ่งหมายในการบัญญัติสิกขาบท วรรคที่สามว่าด้วยการบัญญัติให้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ในทางพระวินัย วรรคที่สี่ว่าด้วยสิ่งที่พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติไว้แล้วว่ามีความมุ่งหมายอย่างไร วรรคที่ห้าว่าด้วยการสงเคราะห์หรือการรวมเรื่องต่างๆรวมเก้าประเภท หมายเหตุได้กล่าวไว้แล้วว่าพระไตรปิฎกเล่มแปดอันมีชื่อว่า ปริวารนั้นไม่มีอะไรใหม่ เป็นแต่นำเรื่องที่ปรากฏในพระไตรปิฎกเล่มหนึ่งถึงเล่มเจ็ดนั่นเองมากล่าวใหม่โดยจัดหมวดหมู่หรือตั้งประเด็นต่างๆรวมทั้งทำให้จำง่ายเข้าใจง่าย ในที่นี้จึงมิได้ขยายความให้พิสดารอย่างเล่มอื่นๆคงย่อรวบรัดพอให้เห็นหมวดหมู่และหน้าตาของพระไตรปิฎกเล่มนี้ พระไตรปิฎก เริ่มแต่เล่มหนึ่งถึงเล่มแปดจบลงเพียงเท่านี้ต่อไป จะเป็นเรื่องของสุตตันตปิฎกตั้งแต่ เล่มเก้าถึงเล่มสามสิบสามรวมยี่สิบห้าเล่ม